สิบห้า เบื้องหลังฉากจำลองของภาพยนตร์ดังในยุคเก่า ก่อนการใช้ ซี จี ไอ จะรุ่งเรือง เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นเบื้องหลังภาพยนตร์ในยุคสมัยใหม่ที่ต่างก็ใช้พื้นหลังเป็น green screen เพื่อนำไปใช้สร้าง ซี จี ไอ หรือ Computer Generate Imagery หรือที่คนไทยเรียกติดปากกันว่า ซี จี หรือคอมพิวเตอร์กราฟิก แต่สำหรับภาพยนตร์ในอดีตนั้นส่วนใหญ่แล้วจะมีการสร้างฉากจำลองเสียเป็นส่วนใหญ่ และวันนี้ God Eye จะพาทุกท่านไปรับชมเบื้องหลังการสร้างฉากจำลองของภาพยนตร์ดังในอดีตเหล่านี้ หนึ่ง Star Wars The Empire Strikes Back ปีที่เข้าฉาย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ต้นทุนโดยประมาณ สิบแปด ล้านเหรียญ สอง Titanic ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ต้นทุนโดยประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญ สาม The Matrix Reload ปีที่เข้าฉาย สองพันสาม ต้นทุนโดยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญ สี่ The Lord of the Ring The Two Tower ปีที่เข้าฉายปี สองพันสอง ต้นทุนโดยประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านเหรียญ ห้า The Hobbit An Unexpected Journey ปีที่เข้าฉายปี สองพันสิบสอง ต้นทุนโดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญ หก สองพันหนึ่ง A Space Odyssey ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ต้นทุนโดยประมาณ สิบสอง ล้านเหรียญ เจ็ด Ghostbusters ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ต้นทุนโดยประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญ แปด Independence Day หรือ ไอ ดี ซี ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ต้นทุนโดยประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ เก้า Back to the Future Part ทรี ปีที่เข้าฉาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต้นทุนโดยประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญ สิบ Escape from New York ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ต้นทุนโดยประมาณ หก ล้านเหรียญ สิบเอ็ด Jaws ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต้นทุนโดยประมาณ เจ็ด ล้านเหรียญ สิบสอง Lost in Space ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต้นทุนโดยประมาณ แปดสิบ ล้านเหรียญ สิบสาม Pirates of the Caribbean Dead Men Tell No Tale ปีที่เข้าฉาย สองพันสิบเจ็ด ต้นทุนโดยประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ สิบสี่ Godzilla ปีที่เข้าฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ต้นทุนโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ สิบห้า Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ปีที่เข้าฉาย สองพันสิบเจ็ด ต้นทุนโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ